ไปต่อที่เชียงใหม่และลำพูนกันบ้างครับ ที่นั่นประชาชนออกมาลงเสียงประชามติกันอย่างคึกคักนะครับ ทันทีที่มีการเปิดหีบ รวมทั้งชาวเขาแล้วก็เยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วย ขณะที่เขาบอกว่าอากาศที่เชียงใหม่และลำพูนเนี่ยเป็นใจมากๆนะฮะฟ้าใสทีเดียวไม่มีฝนตกครับ ไปดูบรรยากาศกับคุณวิจิตราจันเข็มครับ รายงานจากบริเวณหน้าหน่วยออกเสียงที่ศาลาอ่างแก้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เชิญครับคุณวิจิตราครับ
จากการลงพื้นที่ของทีมข่าว เอ็น บี ที เชียงใหม่นะคะพบว่าประชาชนทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่และลำพูนต่างมีความตื่นตัวกันเป็นอย่างมากค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาและสำหรับจุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้นะคะพบว่ามีเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ทยอยกันออกมาใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูความตื่นตัวของชาวเขากันก่อนค่ะโดยที่บริเวณโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่งบ้านม้งดอยปุยซึ่งได้จัดให้เป็นหน่วยออกเสียงประชามติหน่วยที่สิบแปดและสิบเก้าของตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติทั้งสองหน่วยนะคะเป็นชาวเขาเผ่าม้งทั้งหมดจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสองหน่วยนะคะรวมกันมีจำนวน หนึ่งพัน คนพอดีบรรยากาศการออกเสียงประชามติที่นี่มีความคึกคักตั้งแต่เริ่มเปิดหีบเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นมาค่ะและเป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งจากความตื่นตัวของประชาชนที่นี่นะคะช่วยกันดำเนินงานทุกอย่างทำให้เจ้าหน้าที่คาดว่าการนับคะแนนจะแล้วเสร็จหลังปิดหีบได้ไม่นานที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษานายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ไปตรวจหน่วยเลือกตั้งนอกสถานที่พร้อมกับนางมนสุดาชำนิประสาทนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ที่ไปลงเสียงนอกเขตจังหวัดปทุมธานีในหน่วยเสียงที่นี่ด้วยค่ะจากนั้นผู้ว่าราชการเชียงใหม่ได้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงของตนเองที่หน่วยบริเวณวัดชัยมงคลในตัวเมืองเชียงใหม่และกล่าวว่าพอใจผลการจัดลงคะแนนในครั้งนี้มากทั้งความตื่นตัวของประชาชนการรักษาความสงบเรียบร้อยที่มีเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายช่วยกันดูแลและสภาพอากาศที่เป็นใจไม่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางของประชาชนค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่ตั้งเมื่อคืนจนถึงเช้านี้นะครับเหตุการณ์ความไม่สงบเรียบร้อยก็ไม่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเราก็ได้เน้นย้ำร่วมกับฝ่ายทางทั้งทหารทั้งตำรวจในการที่จะดูแลความสงบให้เกิดขึ้นถ้าหากว่ามีอะไรขึ้นมานะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยดูแลครับก็ณตอนนี้ก็ถือว่าหนึ่งพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่ก็ไปใช้สิทธิ์กันนะครับตามเรียกว่าคึกคักพอสมควรแล้วก็เหตุการณ์ความไม่สงบก็ไม่เกิดขึ้นในการดำเนินการออกเสียงประชามติในเวลานี้ครับ
ขณะเดียวกันนะคะได้มีอาจารย์วารินบัววิรัตเลิศโหนคมชได้เดินทางมาออกเสียงประชามติครั้งนี้ด้วยและหลังจากนั้นได้ยืนยันว่าการออกเสียงประชามติในครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยขณะที่จังหวัดลำพูนก็มีความคึกคักเช่นกันค่ะโดยเฉพาะหน่วยออกเสียงที่หนึ่งศาลาการประเรียนวัดสุพรรณรังสีนายณรงค์อ่อนสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเดินทางมารอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติตั้งแต่ก่อนเวลา แปดนาฬิกาพบว่ามีประชาชนเดินทางมารอใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องโดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะมีรายชื่อในบัญชีลำดับที่ สองร้ ร้อยห้าสิบสอง และเป็นรายที่แปดที่ลงคะแนนในหน่วยออกเสียงครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่าจนถึงขณะนี้การออกเสียงประชามติของจังหวัดลำพูนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยในคืนที่ผ่านมาได้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดระวังเหตุร้ายและป้องปรามการเคลื่อนไหวของผู้อาจสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำผิดตามพรบประชามติแต่ไม่พบรายงานการกระทำผิดแต่อย่างใดขณะที่ได้มีการประสานงานกับทางฝ่ายตำรวจและทหารในการเฝ้าระวังเหตุก่อกวนหรือความไม่สงบต่างๆตลอดทั้งวันเพื่อให้การออกเสียงประชามติของจังหวัดลำพูนเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์และเรียบร้อยสมบูรณ์ในส่วนของการรักษาสถิติแชมป์ผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงมากที่สุดเทียบเป็นร้อยละระดับประเทศที่จังหวัดลำพูนเป็นแชมป์มาแล้วถึง สิบเอ็ด ครั้งผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่ายังคงมั่นใจในจิตสำนึกทางการเมืองที่เข้มแข็งของชาวลำพูนและคาดว่าน่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนออกเสียงประชามติไม่น้อยไปกว่าครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ครับเราก็ทำเต็มที่นะครับเราทำการรณรงค์กันตั้งแต่ ช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ทำทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะครับเราคิดว่าประชาชนเนี่ยก็คิดว่าจะ ช่วยกันนะฮะในการที่จะออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองในครั้งนี้ครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยคิดว่าประชาชนเนี่ยก็มีความตื่นตัวนะครับในในช่วงนี้นะครับ
สำหรับในหน่วยเลือกตั้งบริเวณศาลาอ่างแก้วของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้นะคะมีหน่วยเลือกตั้งจำนวนเจ็ดหน่วยมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดกว่า สามพันหกร้อย คนเป็นเยาวชนนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และประชาชนในชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะซึ่งมีความตื่นตัวเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างไม่ขาดสายค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะของการออกเสียงประชามติที่จังหวัดเชียงใหม่และบรรยากาศที่จังหวัดลำพูนค่ะช่วงนี้กลับไปทางห้องส่งค่ะ
ขอบคุณครับคุณวิจิตราครับ